Hello student and welcome to our online classroom by teacher Nahmkhang สวัสดีนะคะเด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันใน unit ที่ หก นะคะ ก็คือ going to the farm กันต่อนะคะเเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เราก็เรียนในส่วนของการใช้ there is และ there are ไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูโครงสร้างประโยคคำถามนะคะ และคำตอบนะคะ แบบ yes no question แล้วก็แบบ ดับเบิลยู เอช question นะคะอ่ะทีนี้นะคะ อันนี้ก็คุณครูก็เคยสอนแล้วนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะ item สามนะคะ เขาบอกว่า talk with your friends นะคะ ก็คือนักเรียนมาดูอันนี้ นี่จะมีเด็กผู้ชายใส่เสื้อสีแดง แล้วก็เด็กผู้หญิงใส่เสื้อสีเขียวนะคะ เขาคุยกันนะคะ ในประโยคที่ว่า เด็กผู้หญิงนะคะอ่ะ do you have any cows คุณมีวัวบ้างไหมนะคะ any นี่แปลว่าบ้างนะคะอ่านี่นะคะ ใช้ในประโยคคำถามหรือไม่ก็ประโยคปฏิเสธนะคะ คุณพอจะมีวัวบ้างไหมนะคะอ่าอันนี้เป็นประโยคคำถามแบบ yes no question นะคะ คุณครูเคยสอนแล้วเนาะ เราจะต้องตอบรับแบบ yes หรือ no นะคะอ่าอันนี้เด็กผู้ชายเสื้อสีแดงบอกว่า yes I do ก็คือถาม you ตอบ I นะคะ แล้วก็ดึง verb to do ลงมาอยู่ข้างล่างเห็นไหมหลังประธานเห็นไหมคะอ่าแต่ก่อนอื่นจะต้องรับด้วย yes หรือ no ก่อน อันนี้เขารับด้วย yes I do ก็แสดงว่าเนี่ยเด็กผู้ชายคนเนี้ยพอจะมีวัวบ้างอ่าแต่มีไม่เยอะนะคะ มีอยู่ สาม ตัวอ่าแล้วเด็กผู้หญิงก็ถามต่อว่า what do they eat what do they eat อ่าคำว่า they คำนี้นะคะ ใช้แทนวัวนะคะอ่าวัวหลายๆตัวนะคะอ่าวัวหลายตัวนะคะ พวกวัวเนี่ยมันกินอะไรเป็นอาหารอ่า eat นี่คือกินนะ มันกินอะไรเป็นอาหาร เด็กผู้ชายตอบว่า they eat grass they eat grass ถาม they ตอบ they นะคะอ่าตอบ they ประธานนะ แล้วดึง verb หลังประธานลงมา they eat grass อ่าประธาน กิริยา แล้วก็อันนี้เป็นกรรมนะคะ เป็น object อ่าประธานพหูพจน์กิริยาไม่ต้องเติม s อ่าโอเค เรียบร้อยนะคะอ่าอันนี้เป็นโครงสร้างประโยคคำถามแบบ yes no question ที่เราจะต้องตอบรับแบบ yes หรือ no ก็คือเขาใช้ verb ช่วยขึ้นมาเป็นเอ่อขึ้นมาสร้างเป็นประโยคคำถามนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นโครงสร้างประโยคคำถามแบบ ดับเบิลยู เอช question นะคะ ที่มีความหมายว่าอะไรนะคะ ใช้ถามเรื่องทั่ว ๆ ไปนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อ ยีราฟตัวนี้นะคะ เขาบอกว่า Tom has some cows they eat grass ก็คือนี่ เด็กคนนี้ชื่อทอมนะคะ ทอมเนี่ยพอจะมีก็คือมีวัวบ้างแหละ แล้วก็พวกมันเนี่ยนะคะ กินหญ้า อ่ะ อันนี้ some นี่ใช้ในประโยคบอกเล่านะคะ ก็แปลว่าบ้างนะคะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูตรงนี้ เขาบอกว่า find out what this animal is then write the answer in your notebook อ่ะเขาบอกว่าให้หานะคะว่าสัตว์พวกนี้นะคะ ตามภาพนี้นะคะ มันกินอะไรกันเป็นอาหารนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เขียนคำตอบนะคะ ลงในสมุดนะคะอ่ะทีนี้อันนี้นักเรียนไม่ต้องเขียนลงในสมุดเนาะแต่ว่าเรามาลองดูภาพกันนะคะ ก็คือ animals เนี่ยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูรูปที่หนึ่งนะคะ ก็คือเป็ดนะคะอ่าเป็ดภาษาอังกฤษก็คือ ถ้าเป็นแม่เป็ดก็คือ a duck ถ้าเป็นลูกเป็ดก็คือ a duckling นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูข้อที่หนึ่งนะ ลองอันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะคะอ่ะเอาแม่เป็ดนะ แม่เป็ดหนึ่งตัวก็ a duck อ่า กินก็คือ eat อ่า ทีนี้ประธานเอกพจน์นะคะ เป็นหนึ่งนะคะ กริยาต้องเติม s อ้าว เป็ดกินปลา ถ้าดูจากรูปเป็ดกินปลานะคะ อ่ะคำว่า fish นะคะ เหมือนคำว่า sheep เลยนะคะ ไม่ต้องเติม s หรือ es ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นรูปพหูพจน์ในตัวได้เลยนะคะ อ่า ต่อไป ทีนี้ดูข้อสองอ่ะนักเรียนจะเห็นว่าเป็น sheep คือแกะนะคะ อ่ะ เราก็ดู sheep มีแม่กับลูก อ่ะ ทีนี้เราลองเอา เอาลูกบ้างสิ ก็คืออะไรเอ่ย a lamb อ่า เหมือนกัน ประธานเอกพจน์กริยาต้องเติม s อ้าว กินอะไรเอ่ย แกะกินหญ้า อ้าว หญ้าก็คือคำว่า grass อ่า แกะกินหญ้า อ่า ต่อไปข้อที่สามนะคะ อ่า ทีนี้ข้อที่สามนักเรียนเห็นไหม goat มีแพะอยู่สามตัวเลยนะคะ อ่า มีแพะสามตัวนะคะ ข้อที่สามนะ แล้วก็กินหญ้าเหมือนกัน อ่ะ ทีนี้เราก็เอาอะไรมาแทนแพะได้ได้นะคะ หาสรรพนามมาแทนแพะเลยนะคะ ก็คือคำว่า they อ่า they eat อันนี้ประธานพหูพจน์กริยาไม่ต้องเติม s they eat grass เรียบร้อยนะคะสามข้อนะคะ ฝึก ฝึก ฝึกพูดนะคะ A duck eats fish. A lamb eats grass. They eat grass.
เรียบร้อยนะคะอ่ะ ต่อไปทีนี้ให้นักเรียนนะคะ หยิบแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะอ่ะ อย่างนี้นะคะ แบบฝึกหัด แล้วก็เปิดไปที่หน้า open to page sixty-seven นะคะ ก็คือเพจหกสิบเจ็ดอ่าเรามาทำหน้านี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ก็คือต่อจากเมื่อวานเลย item two นะคะ Look at the pictures and complete the sentences นะคะ ให้ดูภาพนะคะ และตอบคำถามให้สมบูรณ์นะคะอ่ะนักเรียนดูข้อที่หนึ่ง จากภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นมีอะไรเอ่ย มี sheep เนาะ ก็คือแกะ มีแม่แกะสองตัว แล้วก็มีลูกแกะอีกสองตัว อ่า อยู่ในฟาร์มแห่งนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างประโยคเขาขึ้นมาให้ว่า two แล้วก็เว้นวรรค and two เว้นวรรค are on the farm ก็คือมีอะไรเอ่ยสองตัวแน่นอนก็ต้องมีแม่แกะเนาะสองตัวนักเรียนก็เขียนเลย two sheep ไม่ต้องเติม s ใดๆทั้งสิ้นนะคะ two sheep and two ลูกแกะก็คืออะไรเอ่ย lamb แต่ทีนี้เราต้องเติม s เพราะว่าลูกแกะสองตัว อ่า ยกเว้นคำว่า sheep นะคะ เป็นพหูพจน์ในตัวเลย ไม่ต้องเติม Two sheep and two lambs are on the farm เราก็เสร็จแล้ว มีแม่แกะสองตัวและลูกแกะสองตัวอยู่ในฟาร์มนั่นเองนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไปดูข้อที่สองนักเรียนจะเห็นว่ามี อันนี้น่าจะเป็นลูกวัวนะ ลูกวัว ลูกวัวอยู่สองตัว เขาขึ้นให้แล้ว two ลูกวัวภาษาอังกฤษคือ calf อ่า มีสองตัว เราต้องเปลี่ยน v เอ่อ เปลี่ยน f เป็น v แล้วเติม e s r two calves are on the farm นะคะ อ่า ต่อไปข้อที่สามนะคะ เหมือนกันเลย two and four ทีนี้มีอะไร four อ้าว มีแม่เป็ดสองตัว แล้วก็มีลูกเป็ดสี่ตัว เอามาเลย แม่เป็ดก็คือ two เป็ดหรือห่านเนี่ย อ่า เป็ดเนาะ two ducks นะคะ หรือใครดูเป็นห่านนะคะ หนูก็เขียนว่า two geese ก็คือรูปพหูพจน์ของเขาคือ geese นะคะ อ่า แต่ถ้าคิดว่าเป็นเป็ดก็ two ducks เติม s นะคะ and four ลูกเป็ดคืออะไรเอ่ย duckling and four duckling are on the farm นะคะ อ่า หรือถ้าใครคิดว่าเป็นลูกห่าน ลูกห่านคืออะไรเอ่ย gosling อ่า นี่นะคะ ก็จะได้ Two ducks and four ducklings are on the farm หรือ two geese and four goslings are on the farm นะคะ อ่า เลือกเอานะคะว่าจะเอาอย่างไหนนะคะ อ่า แต่คุณครูดูว่าเป็นเป็ด อ่า ต่อไปข้อสี่นะคะ อันนี้แน่นอนคือไก่ อ่า มีแม่ไก่อยู่หนึ่งตัว แล้วก็มีลูกไก่อยู่ห้าตัวนะคะ เขาใช้ determiner the มาเฉพาะเจาะจงเลยนะ คำว่าแม่ไก่ก็คือ the hen อ่า มีตัวเดียวไม่ต้องใส่ s the hen has five อะไรเอ่ย has five chick ทีนี้ chick มี ห้า ตัวเติม s อ่า เรียบร้อย ต่อไปข้อที่ ห้า นะคะ อันนี้คือ goat เนาะ อ่า ข้อที่ ห้า นักเรียนทำเองนะคะ ข้อที่ ห้า นะ อ่าทำเสร็จแล้ว เปิดไปที่ open the book to page sixty-eight item three นะคะ do the puzzles complete the sentences write the words in the puzzle ก็คือให้ทำประโยคให้สมบูรณ์โดยเขียนคำศัพท์นะคะ ลงไป และให้นำคำศัพท์ที่ได้นะคะ ลงไปเขียนอยู่ในช่องของ puzzle นี้นะคะ ซึ่งเราจะได้ find the secret word เราจะได้คำศัพท์ที่มันเป็นความลับเกิดขึ้นในช่องสีเข้มตรงนี้นะคะอ่าเป็นคำศัพท์ใหม่นั่นเองที่เกิดมาจากคำตอบที่จะอยู่ในประโยคพวกนี้นะคะอ่ะเรามาดูข้อที่หนึ่งเขาทำให้แล้วเนาะ horses live on the farm นะคะ ก็คือม้าเนี่ยอาศัยอยู่ในฟาร์มนั่นเองนะคะอ่ะเราก็ได้คำแรกแล้วเนาะ F A R M นักเรียนก็เขียนเลย F A R M farm ต่อไปข้อที่สองนะคะ A is a chick's mother ตัวอะไรเอ่ย เป็นแม่ของลูกไก่อ่าตัวอะไรเอ่ย เป็นแม่ของลูกไก่ ก็แน่นอนก็คือ a hen A hen is a chick's mother อ่าเราก็นำคำว่า hen นะคะ มาเขียนในช่องนี้ได้เลย อ่า ต่อไปข้อที่สามอะอะไรเอ่ย เป็นแม่ของลูกหมู แน่นอนอันนี้ก็คือ a pig อ่า A pig is a piglet's mother ก็คือแม่หมูเนี่ยนะคะ เป็นแม่ของลูกหมูนะคะ อ่า เราก็เขียนเลย P I G อ่า ต่อไปข้อที่สี่ A sheep's baby is a อ้าว ลูกของแกะเนี่ยนะคะ เรียกว่าอะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ย sheep ลูกของแกะก็คือ lamb อ่า เขียนเลย A sheep's baby is a lamb อ่า เพราะนั้นเอามาเขียน เราก็ได้แล้วคำว่า lamb อ่า ต่อไป a cow is วัวกินอะไรเอ่ย แน่นอนวัวกินหญ้านะคะ a grass อ่า เราก็ได้แล้ว เอาคำว่า grass มาเขียนนะคะ อ่า ทีนี้เหลือสองข้อข้อหกกับข้อเจ็ดนะคะอ่าลองทำดูนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้คำศัพท์ที่เกิดใหม่นะคะ ที่อยู่ในช่องสีดำๆนี้นะคะนำคำศัพท์ที่อยู่ในช่องสีดำๆนี้นะคะ มาเขียนเป็นคำตอบอยู่ตรงนี้นะคะ ให้นำมาเขียนลงตรงนี้นะคะอ่าเรียบร้อย ซึ่งคำศัพท์ที่จะได้ตรงนี้นะคะ ก็เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเอ่อพวกสัตว์นั่นเองอ่าต่อไปเรามาดูหน้าต่อไปก็คือ open to page sixty-nine อ่าวันนี้จะเยอะหน่อยนะคะ แต่ไม่ยาก เขาบอกว่า let's think ก็คือให้คิดช่วยกันคิดนะคะ Which animal give us eggs, milk or meat? Complete their name in the chart. อ่าเขาบอกว่าสัตว์นะคะ เนี่ย สัตว์อะไรเอ่ยนะคะ สัตว์สัตว์อะไรเอ่ยนะคะ ที่เวลาเราเลี้ยงแล้วมันจะให้ผลผลิตเราเป็นไข่ เป็นนม และเป็นเนื้อ อ่า complete นี่นะคะ ก็คือสมบูรณ์เนาะเขาบอกว่าให้เขียนชื่อของสัตว์พวกนั้นนะคะ ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมพวกนี้นะคะ ให้สมบูรณ์ อ่ะ เราไปดู ช่องนี้นะคะ อันนี้คือ meat นะคะ M E A T นะคะ meat แปลว่าเนื้อ อ่า เนื้อ ทีนี้นักเรียนคิดว่าสัตว์อะไรเอ่ยที่เวลาเราเลี้ยงแล้วมันจะให้เนื้อเรา อ่า นักเรียนก็นำมาใส่ อ่า ตามภาพนี้นะคะ อะไรเอ่ยที่เราจะได้กินเนื้อมันแน่นอนก็คือ pig อ่า pig ใส่ s ไปเลย อะไรอีกที่จะให้เนื้อ วัว cows อ้าว ต่อไปอีกอะไรเอ่ยที่จะให้เนื้อ ครูว่าไก่นะคะ อ่า ไก่จริงๆ อ่ะ ก็คือ hens อ่า เรียบร้อย ก็คือเลี้ยงมาแล้วเราจะได้เนื้อ แต่ไก่นี่ได้ทั้งเนื้อได้ทั้งไข่เลยนะคะ แม่ไก่ตัวนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เหลือ milk อันนี้แปลว่านมนะคะ นม สัตว์อะไรเลี้ยงแล้วเราจะได้นมมันมากินนะคะ ต่อไปนะคะ eggs ก็คือไข่ สัตว์อะไรเอ่ยเลี้ยงแล้วจะได้ไข่มันมานะคะ โดยที่เราดูจากภาพตรงนี้ได้เลย อ่า หรือนักเรียนจะเอาเอามาจากที่อื่นก็ได้นะคะต้องที่ไม่ตรงกับภาพตรงนี้ก็ได้นะคะ อ่า เรียบร้อย อันนี้ไม่ยาก อ่า เรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็จะมีการบ้านอยู่ สามหน้านะคะ ที่อยู่ใน workbook นะคะ ก็คือหน้า หกสิบเจ็ด หกสิบแปด แล้วก็หน้า หกสิบเก้า นะคะ อ่ะ เดี๋ยวหน้า เจ็ดสิบ นะคะ เดี๋ยวมันเป็นอีกโครงสร้างหนึ่งนะคะ แต่ว่าคุณครูก็เคยสอนแล้วเนาะ verb to be บวก verb ing นะคะ ถ้าใครทำได้ก็สามารถทำรอได้เลยนะคะ แต่ใครที่ยังทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ ครูจะขึ้นคลิปวิดีโอให้ใหม่นะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ